ประกาศบุญสงกรานต์งานบุญประจำปีประเพณีสงกรานต์นมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ณวัดเสลานาก็อก ตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 13 เมษายน ร่วมขบวนแห่พระพุทธรูปรอบหมู่บ้าน ร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปขอพร 14 เมษายน ร่วมทอดผ้าป่าครอบครัว ชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาจาก 4 หมู่บ้าน 15 เมษายน กลางวันร่วมก่อเจดีย์ทราย ร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย กลางคืนสนุกสนานรื่นเริงกับรำวงย้อนยุควงสันติศรีนรงค์
นอนเสียเถิดน้องนอน น้องอย่าอ้อนอย่ากวน พี่ไม่มีเปลยวน ที่จะมาแขวงไกว
จึงขอบอกบุญเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันและขอเชิญผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าครอบครัวกองละ299 บาทจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านในงานร่วมนมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ขอพรเนื่องในวันมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยได้สมดังปรารถนาและกิจกรรมการกุศลอื่นๆอีกมากมายภายในงานสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูปลัดณัฐวุฒิกุศลจิตโตเจ้าอาวาสวัดเสลานาก็อก 087-125-8245 ผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 861-039-3399 ชื่อบัญชีวัดเสลานาก็อกร่วมงานบุญประจำปีประเพณีสงกรานต์นมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ณวัดเสลานาก็อกเที่ยวสนุกและได้มหากุศลใหญ่